สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถ PCX นะครับ ของแต่ง เอาเป็นว่า EP 1แล้วกันครับ อันนี้ผมกำลังเริ่มแต่งคันนี้ เริ่มแต่งได้นิดหน่อย ก็ผมเอาเช็ดกล้อง ตอนแรกผมก็แต่งแต่ R15 คันนี้ไม่ค่อยได้แต่งเลย คันนี้ก็มีของแต่งนิดหน่อยครับ แต่อนาคตก็จะแต่ง จะใส่โช้คหลังแต่งทำท่อ แล้วก็เปลี่ยนพวกชุดเบรกบนเบรกหลังเป็นของ Racing Boy อยู่ ต่อมาเลยชิ้นแรกก็จะเป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับ ของ Maximum นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่มันก็ยังหลอกตาอยู่ อันนี้ราคา 330 บาทครับ ผมซื้อที่ตลาดในอำเภอหนองบัวแดงครับ จังหวัดชัยภูมิ แต่ถ้ามองใกล้ๆมันก็ชัดอยู่ ต่อมาก็จะเป็นแฮนด์แต่งของเขาเรียกอะไรแฮนด์มงกุฎมั้ง อันนี้สั่ง Lazada ครับ ประมาณร้อยน่าจะ169นะครับ ต่อมาก็จะเป็นที่จับกระจกไปจับโทรศัพท์ อันนี้ดีมากนะครับ ใส่ได้ทั้งรถแฮนด์บาร์แล้วก็แฮนด์ที่ R15 เลยครับ โคตรโอเคเลยงานตัวนี้ผมถูกใจมากไม่แพงด้วยแค่ 68 บาท ต่อมาก็จะเป็นน็อตทองตัวละ 45 บาท แต่นี้ผมไม่ได้ซื้อเพื่อนให้มาครับ ของแต่งทั้งคันก็มีแค่นี้ครับ มีชิ้นหนึ่งที่ แค่สติกเกอร์ OR6D ครับ หล่อๆ แต่งอย่างนี้ถามว่าเข้าด่านได้ไหม เข้าได้ครับ ทะเบียนเห็นชัด กระจกมี ถ้าใบขับขี่เรามีก็รอดครับ ท่อไม่ดัง แต่งสไตล์แบบใช้งาน แต่ตอนนี้ผมแต่งแบบใช้งานไม่ได้แต่งแบบให้มันเข้าด่านไม่ได้เหมือน R15 ทะเบียนพับกระจกไม่ใส่ท่อดังครับ กล้องก็จะมืดๆหน่อยนะ มันก็เริ่มมืดแล้ว PCX ตัวนี้สี 2019 ล้อทอง โดยรวมการใช้งานก็ถือว่าโอเคนะ ขับนุ่มขับสบายดี ผมชอบเลยแหละ มันเดินทางแบบไกลๆ มันไม่ปวดหลัง มันไม่ปวดตูดนะ มันนั่งสบายชิลเหมือนเรานั่งโซฟายังไงไม่รู้ ต่างจาก R15 มาก เป็นอะไรที่แบบโคตรทรมานเลย อันนี้ก็ EP 1เดี๋ยวคลิปหน้า EP 2เดี๋ยวผมจะแต่งให้มากกว่านี้ก่อน มากกว่านี้ในระดับหนึ่งก็คือ ใส่เบรกใส่คลัตช์ใหม่ ใส่โช้ค ใส่สายเบรกแต่ง เดี๋ยวดูกันมันมีอะไรแต่งบ้าง PCX ผมก็เพิ่งจะมาเล่น เพิ่งจะเริ่มแต่ง ยังไงก็ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วยนะครับ แต่ผมก็จะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆ เดี๋ยวโควิดอะไรดีกว่านี้ก่อน ผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการขับรถท่องเที่ยว เพราะตอนนี้แม่งก็ไปไหนไม่ค่อยได้เลย โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยครับ ผมอุตส่าห์ทำคลิปมาให้ก็ขอกำลังใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวการใช้งานอีกคลิปหนึ่งแล้วก็การดูแลรักษากี่โลเปลี่ยนอะไรบ้าง ตอนนี้ผมก็ทำของ R15 ไปแล้ว เดี๋ยวว่างกว่านี้หรือผมจริงๆก็ว่างแต่ผมขี้เกียจ แต่ถ้าผมไม่ขี้เกียจเดี๋ยวผมมาทำให้